สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Pongpuai พบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม13สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง รอบทบทวนก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสตี 5ถึง6โมงเช้าเราจะพบกันเป็นประจำอย่างนี้ครับ ตอนนี้ในสถานการณ์ที่บ้านเมืองก็อาจจะ มาแรลลี่บนถนนอะไรต่ออะไรบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่งอาจจะเป็นรายการถ่ายทอดสด เราก็ไปดูกันที่ตี 5ถึง6โมงเช้าของวันรุ่งขึ้นนะ เราเป็นอย่างนั้นละกันแล้วก็ถ้าเกิดยังไงก็ ไปดูที่รอบทบทวนเข้าไปที่ YouTube 13 สยามไทยแล้วเลือก Pongpuai ครับ มันก็จะมีเยอะหมดเลยท่านก็ลองไล่ๆไป เราก็จะพบเองครับนะฮะ ก็แต่ความจริงก็ดูได้ดูทบทวนได้ของเก่าของใหม่ก็มีประโยชน์ทั้งสิ้นแหละ เพราะว่าที่เราคุยกันนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพความเป็นอยู่ของพวกเรา ช่วงนี้โควิดมันขึ้นไปถึง 17,000 18,000 เนี่ยครับให้รู้ว่ายอดมันกำลังขึ้นไปเรื่อยๆให้เห็นว่าฤทธิ์ของเจ้า โควิดเดลต้านี่ไม่ธรรมดา โชคดีว่า ถ้าใครฉีดวัคซีนแล้ว อัตราการเสียชีวิตมันน้อย แต่ว่า เนื่องจากของเราเนี่ย ยังฉีดไม่ครบ ยังฉีดแบบ ผู้สูงอายุ ไปเชื่อฟังเขาว่าวัคซีน รอตัวดีๆมาก่อน ไอ้ตัวดีๆมาก่อนเนี่ยเห็นไหมลืมอีกละตัวดีๆมาก่อนดียังไง โอ้มันเป็นวัคซีนเทพนะครับ แต่วัคซีนเทพกว่าจะมานะ กว่าจะมาได้นะ ก็นู่นนะตุลาคม แล้วเสร็จแล้ว ที่มันมาที่ข่าวมันมานะครับก็สงวนไว้สำหรับ บุคคลเสี่ยงภัยนะ บุคคลเสี่ยงภัยซึ่ง เราไม่มีสิทธิ์หรอก ก็เป็นพวกหมอพวกพยาบาลพวกอะไรที่เขาจะมาดูแลคนไข้อีกทีนึง ก็เรียกว่าพวกด่านหน้า นะ เพราะฉะนั้นวัคซีนที่มาเที่ยวเนี่ย 2.5 ล้านเนี่ยไม่ถึงเราครับ ไม่ใช่ว่าเราบอกเราจะไปเลือกอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ให้หรอกครับ เพราะฉะนั้น ผู้สูงอายุตอนเนี้ยแบบผมเนี่ยผมได้ฉีดแอสตราเซเนกากว่าจะได้ก็เลื่อน3หน ก็ฉีดแล้วทีนี้เขาก็นัดผมไปฉีดเดือนตุลาคม ก็กำลังตามข่าวตกลงเขาจะให้หรือไม่ให้ ได้ไหมตุลาคม แต่อ่านแล้วตอนนี้ผมดีใจนิดหน่อยว่า เขาบอกว่าเขาจะให้ แอสตราเข็มนึง เขาไม่ได้ให้วัคซีนเทพหรอกผมดีใจมากเพราะวัคซีนเทพผมไม่เอา ผมกำลังคิดว่าอาจจะมีอย่างนี้ครับถ้าเกิดเขาจะฉีด วัคซีนเทพซึ่งใครๆจะฉีดเนี่ยผมจะบอกว่าผมไม่เอา เรียกว่าสละสิทธิ์นะสละสิทธิ์ แล้วก็ต้องคงจะต้องไปหาทาง ทำยังไงดีเนาะที่จะฉีดแอสตราเซเนกาเข็มหนึ่งได้หรือถ้าไม่ได้ ผมก็จะย้อนทางกับหมอ กับอาจารย์หมอนั่นแหละที่ท่านฉีด ซีโนแวคก่อนแล้วก็ตามด้วยแอสตราเซเนกาท่านบอกว่าภูมิต้านทานสูงปิดป้าเลยแต่ทีนี้ถ้าเกิดแอสตราเซเนกาเนี่ย ก็จะยืนยันจะให้ผมฉีดไอ้วัคซีนเทพเนี่ยผมไม่เอา ผมจะขอแอสตราเซเนกาให้ไหมถ้าเขาไม่ให้ เนี่ยครับ เป็นเวรกรรมที่ผมอาจจะต้องกลับไปฉีดอะไรครับ ไปฉีดซีโนฟาร์มซึ่งเลือกได้ใช่ไหม ซีโนฟาร์มก็ต้องไปดูว่าเราจะทำยังไงก็จะให้เราฉีดหรือไม่ให้เราฉีด ถูกไหมครับ ก็เอา เราประชาชนคนไทยก็ได้แค่นี้ จะให้ ขนาดให้เรา นั่งเครื่องบินไปฉีดเมืองนอกคงไม่ไหวมั้งนะ ก็เอาละหรือถ้าไม่ได้ฉีดเลยก็ ทำดูแลตัวเองทำดูแลตัวเอง มีคนเขาเอา ธรรมะมาแจกผมเลยนะ ธรรมะแจกไว้วันไหนผมเอามาให้ฟังว่า นี้ฟังได้นะครับ แล้วถ้าทำได้ก็ไม่ต้องฉีดวัคซีนหรอก นะ ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นก็เอาคือ ตอนนี้ ที่เราเคยเชื่อผมมาเคยเชื่อ ว่าชีวิตของพวกเราอยู่ในกำมือของคณะแพทย์โดยแท้ จริงๆอยู่ในคณะ อยู่ในกำมือของคณะแพทย์โดยแท้ วันนี้เขาประกาศออกมาครบถ้วนแล้วว่า เราก็จะให้ คือด่านหน้าเลยครับ ก็ให้ เจ้า Messenger RNA เนี่ย อะไรก็ใช้หมดเพราะว่าถ้าไม่ใช้ กระแสที่ปลุกขึ้นมาถึงขีดแล้วเนี่ย มันจะมีเรื่องมีราวก็ ตกลงวิชาแพทย์ที่เรียนมาเนี่ย มันเป็นประชาธิปไตยนะครับ อยู่ที่การโหวต นะ ก็พูดแล้ว ก็ไม่ว่าอะไรก่อนชีวิตคนไปโหวตได้ยังไงเนาะแปลกไหม คือตอนนี้ถ้าสมมติว่าท่านจะบอกว่า เอาแล้วนะต่อไปนี้จะเอา Messenger RNA ฉีดเป็นเข็ม1เข็ม2เข็ม3เนี่ย ถามนิดเดียวครับ มีรายการทดลอง รับรองประสิทธิภาพประสิทธิผลตรงไหน มีรายงานของใคร จอห์นฮอปกินไหม หรือ เคย มีรายการทดลองส่งไปในแลนเซ็ตไหม ช่วยบอกหน่อยละกัน เขาเรียกว่า อย่าใช้วิธีผมคิดว่าเลย นะ ไม่ว่าคุณจะมีปริญญามีอะไรมาจากไหนก็แล้วแต่เถอะผมคิดว่านี่ไม่ได้ครับ มันต้องมีผลการทดลองเรียบร้อยมาก่อนนะ โดยเฉพาะเจ้า Messenger RNA เนี่ย ไอ้นี่ยังว่าแล้วก็ผมคิดว่าอีกแหละก็ไอ้ที่ผมคิดว่าเพราะว่า ตอนผมเรียนหนังสือคุณฝังสมองผมไว้อะ คุณฝังไว้ เรื่องการตัดต่อพันธุกรรม ว่าไอ้พันธุกรรมใหม่ๆที่คุณทำเข้าไป โปรตีนที่คุณสั่งร่างกายให้มันสร้างขึ้นมาแล้วร่างกายมันไม่รู้จัก พอไม่รู้จักมันมีวัฏจักรที่มันจะต้องขับสิ่งแปลกปลอมพวกนี้ออกไปอ่ะ นะแล้วมันออกไม่ได้นะ แล้วคุณจะทำไงกับมัน ใช่ไหม ก็มันออกไม่ได้ แล้วก็หลังๆนี่ไอ้ที่ออกไม่ได้มีอันหนึ่งอ่ะอย่างอื่นไม่รู้ล่ะเอาเรื่อง trans fat แล้วกัน ไขมัน ที่เราเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างมัน แล้วมาถึงวันนี้ ต้องไล่เอา trans fat ออกเพราะว่าพิสูจน์ได้ ว่าเจ้า ไขมันยี่ห้อนี้ร่างกายมันออกจากร่างกายไม่ได้และมีผล ทำให้เกิดการอุดตันของเส้นเลือด แดง ทั้งหัวใจทั้งสมองเรามาไล่ว่าห้ามใช้ trans fat กินมาจะ10 ปี 20 ปีแล้ว นะ ตอนเจ้า trans fat ดูประเทศไทยยิ่ง ประหลาดมหัศจรรย์ใหญ่เลย นะ คือออกกฎหมายว่า partial คือเขาเอาไขมันน่ะ เอาน้ำมันพืชนี่แหละ แล้วมาใส่ไฮโดรเจนเข้าไป เขาเรียก partial hydrogenated ก็ทำให้ ไขมันตรงนั้นเป็น trans fat ก็ออกมาอย.ห้ามใช้ความจริงหลังอเมริกาตั้งปีหนึ่ง เสร็จแล้ววันนี้เราเห็นไหมครับ เราเห็นไหม มันไม่มี trans fat แต่มันมีครีม เหมือนเดิม เราไปถามดูเลยครับเขาบอกว่ามัน ไม่ใช่บางส่วนมันเรียกว่า hydrogenated 100% ไม่ได้ห้าม มันก็เลยมาอยู่ใน กาแฟเป็นครีม เทียมเหมือนเดิม แล้วถามว่าปลอดภัยไหม เขาบอกว่าไม่มีรายงานว่ามันมีพิษ เหมือนกับ trans fat ก็ trans fat กว่าจะรายงานกี่ไปอ่ะ10 ปีครับ ทีนี้ เราก็ใช้สิทธิ์ของเราคือมันมีเราก็มีอย่างนี้เราไม่กิน เป็นผลทำให้ <coughs> พวก กาแฟ 3 in 1 อะไรต่ออะไรผมเลิกหมดเลย มันเป็นสิทธิ์ของผม ครีมเทียมเนี่ยไม่เอาเลย ก็ พูดไปเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน ทะ <laughs> เลาะกัน แล้วพวกเราก็ รู้ไหมครับน้ำมันพืช น้ำมันที่ไม่ได้มาจากสัตว์ทั้งหมดนะครับ ไม่มีคอเลสเตอรอลแน่นอน เพราะคอเลสเตอรอลเนี่ย เป็นส่วนของน้ำมัน ในธรรมชาติของสัตว์ ที่จะต้องทำมันขึ้นมาจากคอเลสเตอรอลเนี่ย มันไม่ใช่มีโทษที่เราระบายสีมันเกินไปนะ คอเลสเตอรอลมีโทษเมื่อ เราได้รับมากเกินไป คอเลสเตอรอลนี่ร่างกายสร้างเอง 75% นะ สร้างมาทำอะไร สร้างมาเป็นเยื่อหุ้ม ใยประสาทไม่ให้มันช็อตกัน เป็นวัตถุดิบที่เอาไปสร้างฮอร์โมนเพศฮอร์โมนต่างๆอีกเยอะแยะหมด ขนาดญี่ปุ่นบอกว่าเอ้ยคอเลสเตอรอลถ้าต่ำลงไปกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ทำให้เสียชีวิตได้นะ เพราะฉะนั้นเจ้าคอเลสเตอรอลมันมีจำนวนของมันว่าเกินเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ นะครับ แล้วบางคนผอมๆเนี่ยไปตรวจเลือดคอเลสเตอรอลสูงปิดเลย เพราะอะไรเพราะร่างกายมันสร้างเอง มาสร้างไอ้อย่างนี้อย่างที่ว่าเนี่ย เราก็มาคิดว่าเจ้าคอเลสเตอรอลนี่มันเป็นอันตราย พอจริงพอไปตรวจไปตรวจมามันมาจาก trans fat เดี๋ยวนี้ใครเคยไปตามไหม เดี๋ยวนี้เขาออกแล้วนะครับว่าคอเลสเตอรอลมันทำให้เกิดหัวใจเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ เกิดทฤษฎีใหม่ว่าการอุดตันของลิ่มเลือดในหัวใจเนี่ยเส้นเลือดแดงที่เลี้ยงหัวใจ เกิดจากการอักเสบของ เจ้า ผนังหลอดเลือด ไปอันนั้นพูดไปก็มากไป นะเอาละก็พูดให้ฟังว่าเสร็จแล้ว ถ้าหากมันไม่มีตัวเลข ไม่มีผลการวิจัยไม่มีผลการทดลองแล้วก็มาปุ๊บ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 เอาเลย ตอนนี้ก็กำลังอย่างนี้อยู่นะครับ ฉีด แอสตรา1 เข็ม นะ แล้วก็ฉีด กำลังจะคิดว่าเราจะฉีดเป็น เจ้า Messenger RNA ไหม หรือยังไง แต่ตอนนี้ที่มีตัวเลขทดลองแล้วแต่ทดลองแล้วก็ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสัก 1,000 1,500 คนเนี่ย ที่ได้ซีโนแวค แล้วเข็มที่2เป็น แอสตราเซเนกา ปรากฏว่าเกิดภูมิต้านทานขึ้นไปถึง 200% ถึง 200% ทีนี้มันก็ดีสำหรับ รุ่นแรกจำได้ไหม บุคลากรทางการแพทย์รุ่นแรกอ่ะที่จำต้องได้วัคซีนเพราะว่าเสี่ยง แต่ตอนนั้นซื้อใครซื้อใครก็ไม่มีไง ซื้อมีคนขายแต่ว่านัดนู่นสมัยไหนก็ค่อยว่ากัน แม้แต่เราที่เราคิดว่าเรามีโรงงานเองในเมืองไทยอ่ะ แอสตราเซเนกาเขาจ้างเราผิดครับ เขาจ้างเราผิดแล้วเราก็ซื้อกับเขา พอวันเวลามาเนี่ยเขาไม่ให้เรา เพราะว่าเขาก็มีคิวของเขา คือโรงงานเขาจ้างเราผิดสินค้าที่ออกมาของเขานะ เนาะ เอาละพอมาถึงมันไม่มี ท่านรู้ไหม เราก็ไปแบ่งปันมาจากจีน จีนให้ซีโนแวคมา ถามว่าตอนนั้นจีนเขาขาดแคลนไหมเขาพอสมควรเลยนะ เขาก็เอื้อให้เราฐานที่เป็นประเทศเขาก็บอกว่า ไม่ใช่บ้านพี่เมืองน้องนะ เขาบอกว่าเป็นญาติกัน นะ เขาให้มา เราซื้อเท่าไหร่ไม่รู้ก็แถมมาอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็มาใช้บุคลากรด่านหน้าเราก็จะได้ ซีโนแวคส่วนใหญ่เลย ก็อยู่รอดปลอดภัยดี มาถึงเข็ม2นะครับ เข็ม2ทีนี้มีปัญหา ก็ได้เวลาแล้ว ที่จะพิจารณาแล้วแต่เข็ม2มาใช่ไหม เราเจ้าเดลต้ามามันไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ทางจุฬาเขาก็ทดลอง ไม่ใช่ทดลองเขาเอาเลยครับเขาก็ฉีดแอสตราเซเนกาให้พวกบุคลากรที่มาตั้งแต่คราวแรกๆที่ไม่มีวัคซีนนะมีแต่ ซีโนแวคพอใส่ไปโชคดีผลมันออกมาว่ามีภูมิต้านทานเพิ่มไปถึง 10,000 ยูนิต ตัวเลขนี้ไม่ใช่มีเฉพาะในเมืองไทยนะตัวเลขนี้มันไปอ้างอิงในสหประชาชาตินู่น จะเห็นว่า สหประชาชาติเขาไม่เห็นด้วยนะที่จะเอา วัคซีนไขว้บริษัทฉีดไปฉีดมาเนี่ย แต่พอมีผลของเราไปเขาก็เปลี่ยนใหม่ เขาว่าที่เขาบอกว่ามันไม่ดีก็คือประชาชนคิดเองเออเองไม่ได้ ฉีดเข็มนี้แล้วจะไปเลือกยี่ห้อนู้นอะไรไม่ได้ แต่สหประชาชาติ เห็นด้วยกับ การที่ประเทศต่างๆคณะแพทย์ต่างๆได้ทดลองแล้ว ว่ามันใช้ได้ก็เอา ก็คือของเรานี่แหละ กับซีโนแวคเชื้อเป็นนะ ซีโนแวคเป็นเชื้อตาย แต่แอสตราเซเนกาเป็นเชื้อเป็น ทำแล้ว ผลออกมาเยอะใช้ได้ ก็อันนี้เราก็จะเดินหน้าไปตอนนั้นนะ ตอนนี้เขาประชุมกันเป็นยังไงผมไม่รู้ ละ นะ ก็เป็น ซีโนแวค ตอนหลังก่อนสรุปครั้งสุดท้ายเนี่ยซีโนแวคเข็ม1แอสตราเข็ม2แต่แบบผมเนี่ยได้แอสตราตั้งแต่แรกเพราะกำหนดว่าเป็นผู้สูงอายุ ตอนนั้นซีโนแวคยังไม่มีการทดลองว่าใช้ในผู้สูงอายุได้ ใช่ไหม ก็ใช้แอสตราแล้วก็นัดเข็ม2ก็ยังเป็นแอสตราอยู่ แต่ซีโนแวคเนี่ยครับ เพิ่งมา ตอนหลังๆนี่เองที่การทดลองของจีน ว่าเจ้าซีโนแวคใช้ได้ในผู้สูงอายุ มันถึงมีเหตุการณ์ที่ผมมองแล้วเฮ้ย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  คืออย่างนี้ครับ อาจารย์หมอบุคลากรทางการแพทย์ที่น่านับถือทุกท่านทุกท่านทุกท่าน ท่านเอาคุณพ่อที่อายุเฉียดร้อยไปฉีดซีโนแวคหมดเลย ไม่เห็นไปฉีดแอสตราเซเนกาแล้วท่านก็ให้สัมภาษณ์ว่า มันเป็นเชื้อตาย ตามทฤษฎีมันก็จะปลอดภัย เสร็จแล้ว ก็เอาก็ท่านว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ แล้วเสร็จตัวท่านก็ฉีดอย่างนี้ นะ มาถึงตรงนี้ตัวเลขอาจจะ พอมาถึงตัวนี้ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างหลังจากเจ้า เดลต้า กลายพันธุ์มันมาเนี่ย นะครับก็เริ่มมีคิดว่าเอ๊ะทำยังไงให้มันแข็งแรงกว่านี้ ก็เริ่มมีการทดลองว่าเชื้อตายก่อนซีโนแวค แล้วตามด้วย แอสตราเซเนกาแต่ทีนี้ กระแสบ้านเมืองเรา มันต้องกระแส วัคซีนเทพ ต้องมาจากอเมริกาเท่านั้นพอมาจากอเมริกาเท่านั้นก็มีแต่ Messenger RNA คือโมเดอร์นา กับ Pfizer BioNTech นะครับ กับ Pfizer BioNTech ก็ดูครับว่าเป็นเขาจะเอายังไง จะเป็นแอสตราก่อน ไฟเซอร์ตามหรือ ซีโนแวคก่อนไฟเซอร์ตามก็ว่ากันแต่ตอนนี้ ที่เป็นอยู่เนี่ยก็คือซีโนแวคก่อนแล้ว แอสตราเซเนกาตาม ก็ ผมก็ได้แต่ บอกพวกเราว่า อันนี้เป็นความคิดของคณะแพทย์ ซึ่ง มันดีงามยังไง ท่านก็ยังไม่ได้เอาตัวเลขมาบอกว่าท่านได้ทดลองกับใครกับใครแล้วไม่เหมือนกับ การทดลองใช้ในจุฬา บุคลากรทางการแพทย์ก็คง หมอใหญ่หลายท่านก็คงใช้แล้วแหละก็คือ ใช้ซีโนแวค เชื้อตายแล้วตามด้วยเชื้อเป็น แอสตราเซเนกาอันนี้พูดตามข่าว แล้วดีเดย์ยังไงก็เอาแหละแล้วแต่ผู้ตัดสินใจไป แต่ถ้าเขาตัดสินใจแล้วเขาก็ฉีดอย่างนั้นนะเราก็ฟังได้ ไม่ใช่แนะนำแล้วตัวเองไม่ทำอะไรสักอย่างเนาะ แต่ ตอนนี้มีอย่างเดียวครับ วัคซีนอะไรก็ฉีดไปเถอะขอให้ได้มีวัคซีนมาฉีด เพราะเรารู้แล้ว จะวัคซีนที่ผลิตทั้งหมดอ่ะไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ นะ ไม่ใช่วัคซีนที่มีแต่สมัยก่อนพวกคอตีบพวกบาดทะยัก นะ พวกนั้นฉีดแล้วไม่ติดต่อต่อ นะ แต่ ถึงจะไม่ป้องกันการติดต่อ การติดเชื้อ แต่มันป้องกัน ไม่ให้เชื้อลุกราม ทำให้เกิดการอักเสบของปอดของ หัวใจอะไรต่ออะไรว่ากันนะ ก็ฉีดเถอะครับอะไรก็ฉีดเถอะ ทีนี้ผมกำลัง ของผมเนี่ย แอสตราเซเนกา1ใช่ไหม เราไปฉีดสักเดือนตุลา เป็นแอสตราเซเนกา ถ้าเกิดเพื่อนจะบอกว่า โอ้ผมยอดเยี่ยมเขาจะให้ กรุณาให้ Messenger RNA Pfizer BioNTech เขาบอกแล้วแต่เลือกอันนี้ผมจะใช้สิทธิ์เลือกว่าผมจะใช้ แอสตราเซเนกาต่อ2เข็ม ตามทดลอง นะ ตอนนี้ในฝั่งยุโรปก็ถ้าหากเราตามดูตัวเลข ก็วุ่นวายไปหมดแล้วครับ นะ แอสตราเซเนกานี่ ก็ เป็นผู้ต้องหาตั้งแต่แรกแล้วว่าทำให้เกิดการ เกิดลิ่มเลือดอุดตันหัวใจ แต่ทีนี้ตัวเลขที่เป็นเนี่ยมัน1 ในล้าน2 ในล้านอะไรเงี้ยแล้วเป็นในผู้หญิงมากกว่า ผู้หญิงที่อายุต่ำกว่า40ผู้แก่ผู้เฒ่าเนี่ยยังไม่เห็นนะครับ แล้วก็เจ้าเชื้อตายซีโนแวค เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยตอนนี้นะที่รายงาน ที่แล้วมีอาการเหมือนกับ อัมพฤกษ์ อัมพาตไม่จะถึงอัมพาตอัมพฤกษ์ แต่ว่ามันจะค่อยๆหายเอง ใน3 วัน 5 วันก็ว่ากัน เสร็จแล้วมาถึงของเรา นะ ยังไงก็ตามตอนนี้ความ ตัวเลขการทดลองในประเทศต่างๆก็ทำกันเยอะแยะเลย ปัญหาคือวัคซีนเทพ ที่กำลังคืบกล่อมความดีใจกันใหญ่ประเทศไทย เดินกระบวน เราจะไม่เอา Messenger RNA อะไรต่ออะไรเนี่ย ผลอันนี้ก็คือทำให้ เนี่ย เรามี2,500,000 โดสมาเนี่ย เกือบจะทุกคนจะได้เจ้า วัคซีน เทวดาที่ท่านสร้างขึ้น ผู้สื่อข่าวสื่อสารมวลชน กับแพทย์จำนวนหนึ่งสร้างขึ้นโดย เอาทฤษฎีอะไรมาอ้างไม่รู้นะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ ทางอิสราเอลเขาพบแล้ว ว่าไอ้เจ้า ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทคเนี่ย2 เข็มแล้ว ยังไม่สามารถต้านต่อ เจ้าโควิด -19 เดลต้า ได้ จาก ป่วยน้อยก็เป็นป่วยมากเรียงเป็นแถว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  ก็กำลังจะคิดว่าจะใช้เข็ม3ด้วย Messenger RNA สหประชาชาติก็ ขึ้นธงแดง ซ้ำด้วยเข็ม3เนี่ยยังไม่มีใครทำมาก่อนนะ แล้ว อิสราเอลก็รู้นี่ ตอนฉีดเข็ม2อาการแพ้แบบรุนแรงมันมากขึ้น อาการแพ้แบบรุนแรงมากขึ้นไม่สำคัญเท่ากับ พบว่ามีอาการเกิดการอักเสบของกล้ามเนื้อหัวใจ เนี่ยครับอิสราเอลก็ลังเลลังเลอยู่จะไงยังไง แต่ขณะที่ลังเลลังเลระหว่างที่เราดูว่าวัคซีน Messenger RNA เป็นวัคซีนเทพ นะครับ หลายประเทศที่เขาอ่านภาษาอังกฤษเก่งกับพวกเรามั้ง นะหรือสื่อสารมวลชน ไม่กล้ากระพือแบบพวกเรา เอาใกล้ๆบ้านเรา สิงคโปร์ครับ ไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคฟรี เพื่อนไม่เอาเลยเพื่อนไปเข้าแถว หน้าคลินิก14แห่งที่มีอนุญาตให้ ฉีด เก็บเงินนะ ก็เก็บไบโอฟาร์ม นะ ซิโนแวคซิโนฟาร์มมันไม่ใช่ไบโอฟาร์มซิโนฟาร์ม ฉีดอุตลุดแปลว่า คน สิงคโปร์เขาไม่เอา Messenger RNA ข่าวของฝรั่งก็ออกว่าเพราะว่า ถ้าไม่ฉีด ซีโนฟาร์มแล้วถ้าจะไปประเทศจีนประเทศจีนไม่ให้เข้าประเทศ ปรากฏว่าจีนเขาบอกไม่เกี่ยววัคซีนครบเข้าได้หมดแล้ว เห็นไหม แต่คนเขาจะฉีดเจ้านี้เพราะคนฉีดไปถามดูสิครับ ก็บอกว่า อ่านข่าว เจ้า วัคซีนตัวนี้มันทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ เขาก็เนาะ ประเทศไทยก็รีบพูดสิครับ มันเป็นน้อยล้านคนเป็น3 คน 5 คนเองนะ ก็พูดกันไป แต่ว่า ผม ใช้แอสตรามา1 เข็มละ ตามทฤษฎีก็แอสตราอีก1 เข็มครับแล้วเข็มที่3ค่อยว่ากันนู่นนู่นนะ ก็เนี่ย พวกเรา ต้องอย่างนี้ครับผมก็ขอความกรุณานะครับในฐานะเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์ นายแพทย์ทั้งหลายครับ ท่านโปรด เห็นพวกเราเป็นลูกเป็นหลานเถอะ ท่านจะเลือกอะไรท่านก็อย่าไปเลือก อย่างที่ ผู้สื่อข่าวจีนเขาบอกอ่ะ โอ้ยนักข่าวมีความรู้ทางการแพทย์มากกว่าหมอในประเทศไทย อ่านแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะ ก็ ท่านอยู่ในแวดวง ท่านรู้ว่าอะไรคืออะไร สู้ครับ สู้เพื่อความเป็นธรรม เพื่อชีวิตของลูกหลานนะครับ นะ พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ